บ้านของพี่ทำนาทำนาปลูกข้าวถูกมปูกขเี่ยเีเียเียเีอันนี้จริงจังนะเป็นลลเกเนี่ยผมรู้ว่าพี่เลลิกดีแต่การเลลิกมันต้องมีบทบาทการแสดงก็ร้องจีบแล้วไงมันร้องจีบยังไม่เห็นภาพพี่ต้องทำท่าด้วยมีท่าประกอบพี่ยืนร้องเพลงเนี่ยเนี่ยเมนของพี่ทำนาไม่ได้เข้าเดกไหมเพื่อเพื่อความน่ารักเพื่อความน่ารักแล้วก็ให้เขาเห็นภาพต้องทำยังไงต้องทำท่าปักต้นกล้าไหนทำให้ดูหน่อยดูนะได้ ของพี่ทำหนาทำมาโอ้ข้าโอถูกเมือเออ่อสันหาให้กูตลอดนะมึงเนี่ยมึงอยากให้ผู้หญิงเขารักไหมอยากไหมกูยอมเออขอกำลังใจให้หน่อยดิท่านผู้ชมที่รับรักครับยังยังเลยท่านผู้ชมครับการแสดงชุดนี้เป็นการแสดงที่เราไม่ค่อยเผยแพร่ที่ไหนเพราะว่าส่วนใหญ่จะติดเลสน,นะฮะ ต้อง3 8ที่บวกเข้าไปถึงจะดูได้เกินไปต้องมีลูกมีผัวม,มีมีแล้วถึงจะดูกันได้นะครับยังไงก็ฝากให้กำลังใจครับใครอยากให้น้องนุกกฤษดาทำท่าปากักตนก้าเขาเสียงปั๊บมือได้แล้วป<า>กกักชํำปัดยังช้าแน่มึงบอกเขาว่าปักให้ได้แต่ขอนิดเดียวพอนะนดดอบ้านของที่ทำนา แต่พี่แต่บ,บันปักใจยันึงพี่น,นุ่นมาคุยเจ้ามาคุยกับน้องหน่อยอการที่แล้พี่นุ่นในรีเกโอเคแล้วตื่นประทับใจมากแต่ว่าการเล่นมันต้องมีการร้องการําเมื่อกี้เนี้ยเขาทํานาเกลือเขาเห็นไหมเขาปากักนาเกลือ,อเราเป็นเ,เขาทํานาข้าว <S <S> <S าปากัปกปักบนข้าวเรานี่เป็นสาวนาเกลือเราก็ต้องร่อนเกลือด้วยดูนะน้องก็ทํานาเกลือ ท่านผู้ชมครับใครอยากให้น้องนุ่นเนี่ยฉันต้องทำขอเสียงปั้มมือหน่อยเร็วไม่ต้องออกอ่ะเริ่มต้นจ้ะเห็นไหมเนี่ยนะก็นิดเดียวพอเขาก็ใส่ชุดเหมือนกันนิดอ่ะนอ่นนิดเดียวเดียวเขาอนิดเดียวได้ไหมอยากดูไหมแม่อยากดูไหมแม่ภาพพดเป็นบ้านของพี่ทำนาทำนาอะไรอ่ะ ครับมีเงินแสนหนึ่งท่านจะหาไหมครับลิเกขณานี้เคยเห็นไหมครับพระเอกมาบ้านของพี่นางเอกมาน้องก็ทขับมีไหมะอยากดูอะไรแปลกๆหาไปครับราคาโปรโมชั่นหา2องงานติดราคาแค่999บเาทเวนมึงเนี่ยพาพวกกูเสียหมดนะกูตั้งใจเล่นลิเกกันเหรอมึงก็มาทำพี่านของพี่แล้วแม่งทำแล้ว